แม่อุตส่าห์ส่งแกเรียนจบชั้นสูง แกไม่คิดจะไปทำงานอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
โหแม่ พี่เอ็มเขาไม่ไปทำงานอย่างอื่นหรอก หนูว่าเขาอยากเป็นศิลปินไส้แห้งมากกว่า
แม่จะทำยังไงกับพี่ชายเธอดีอะ แม่อายเพื่อนๆมากเลยรู้ไหม งานแต่งคืองานอวดลูก ลูกชายป้าออนได้เป็นตำรวจ น้องทีได้ทำงานต่างประเทศ เอมลูก พรุ่งนี้แม่จะไปงานแต่งพี่แป้ง ลูกไปกับแม่ไหม เพื่อนรุ่นเดียวกันของลูกน่าจะไปกันเยอะเลยนะ
ผมไม่ไปครับแม่ งานผมยังไม่เสร็จเลย อีกอย่างงานสังคมผมไม่ถนัดครับ แม่ไปกับน้องนะ
ลูก แน่ใจนะว่าไม่ไปกับแม่อะ
ครับแม่ งานผมยังไม่เสร็จเลย แม่ไปกับน้องนะครับ ฝากความยินดีกับพี่แป้งด้วยนะครับ
อืม ถ้างั้นอ่ะพักกินข้าวกินปลาบ้าน ไม่ใช่วันวันยุ่งแต่กระดาษ แม่อุตส่าห์ส่งแกเรียนจบชั้นสูง แกไม่คิดจะไปทำงานอย่างอื่นบ้างเลยเหรอ
โหแม่ พี่เอ็มเขาไม่ไปทำงานอย่างอื่นหรอก หนูว่าเขาอยากเป็นศิลปินไส้แห้งมากกว่า
แม่ ทำไมไปงานแต่งหน้าบึ้งแบบนี้ล่ะ
งานแต่งคืองานอวดลูก ลูกชายป้าออนได้เป็นตำรวจ น้องทีได้ทำงานต่างประเทศ ลูกๆแต่ละคนต่างได้ดิบได้ดี แม่ไม่มีอะไรอวดเลยอะเอม แกคิดว่าแม่ควรเครียดไหมล่ะ
ผมรู้ว่าผมทำอะไรอยู่แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
มิว แม่จะทำยังไงกับพี่ชายเธอดีอะ แม่อายเพื่อนๆมากเลยรู้ไหม ลูกๆคนอื่น มีหน้ามีตา มีการมีงานที่ดี แต่แกดูพี่ชายแกสิ
เดี๋ยวหนูคุยให้แม่
จะดีไหมล่ะ
ไม่ดีก็ต้องคุยอ่ะ
งั้นยังไงบอกแม่ด้วยแล้วกัน
ไปคุยกันนะ พี่น้องว่าพี่ควรจะ
พี่ได้ยินหมดแล้วล่ะ เมื่อกี้ที่มิวคุยกับแม่
แล้วพี่จะใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆหรอ แล้วพี่จะบอกแม่ว่าไงอ่ะ
มิว ตอนนี้พี่รู้นะว่าแม่เป็นห่วง แม่กังวล ยิ่งสังคมสมัยเนี้ย ต่างคนต่างเปรียบเทียบกัน จริงๆพี่ไปทำงานต่างประเทศก็ได้นะ พี่ไปทำงานไกลๆก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องสูญเสียไปมันมีอะไรบ้างล่ะ แม่อายุก็เพิ่มขึ้นทุกวัน เวลาที่เราจะได้อยู่กับแม่เริ่มน้อยลง ดูเพื่อนพี่แต่ละคนดิ ต้องเข้าเวรดึกๆดื่นๆ บางคนต้องย้ายไปต่างจังหวัด แทบที่จะไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัวเลยนะ พี่อะแค่อยากใช้ชีวิตทุกวันแบบไม่โกหกตัวเอง ทำในสิ่งที่เรารัก ที่สำคัญที่สุด พี่ได้มีเวลาอยู่กับแม่ อยู่กับน้องไง พรุ่งนี้มิวพาแม่ไปที่ทำงานพี่สิ พอดีพี่มีนัดเซ็นสัญญากับลูกค้า ลูกค้าคนนี้ดีมากเลย ซื้อสินค้าของพี่ทุกอย่างเลย พรุ่งนี้พาแม่ไปนะ
ได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้น้องพาแม่ไปนะ ตรงนี้อะ ตรงนี้เลยแม่ที่เอ็มส่งมาที่อยู่อ่ะ
มันใช่เหรอ อันนี้มันโรงงานใหญ่เลยนะลูก ดูดีๆสิ
ใช่ที่นี่เลยเข้าไปดูก่อนไหม ป้าคะอันนี้โรงงานของคุณเอ็มใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคุณเอ็มอยู่ไหมคะ
อยู่โน่นค่ะ
ขอบคุณค่ะไปแม่ แม่นั่นไงพี่เอ็ม
เอ็ม
อ้าว มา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  แม่ครับ นี่โรงงานผมเองครับ
เอ็ม มันใหญ่โตมากเลยอะลูก อันนี้เป็นกระดาษที่พี่เอ็มทำทุกวันในบ้านมันใช่ไหม
ใช่
สร้างเป็นโรงงานได้ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ?
ในโลกใบนี้ ทุกอาชีพไม่มีคำว่าไส้แห้งหรอก ขอแค่เรามีความอดทน ตั้งใจและแน่วแน่ จงเป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วคุณจะชนะ